ช่วงนี้ค่ะมีข่าวดีนะสำหรับคนที่ทำงานของการรถไฟค่ะซึ่งครม.เขามีไฟเขียวนะเพิ่มเบี้ยสวัสดิการให้เจ้าหน้าที่รถไฟในพื้นที่ชายแดนใต้ค่ะจากเดิมเนี่ยเดือนละ สองพันห้าร้อย บาทเขาปรับขึ้นเป็น สามพันห้าร้อย บาทต่อคนนะคะรายละเอียดเป็นผือติดตามพร้อมกันในช่วงของแรงสคิดกับเศร้าหน่อยค่ะครม.ไฟเขียวเพิ่มเบี้ยสวัสดิการให้เจ้าหน้าที่รถไฟในพื้นที่ชายแดนใต้จ้า
แรงสะคิดกับสาวหนุ่ยค่ะ
แรงสคิดกับเศร้าหน่อย โดยล่าสุดนะครม.เขาก็มีมติเห็นชอบให้การรถไฟแห่งประเทศไทยปรับเพิ่มเงินสวัสดิการพิเศษสำหรับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในพื้นที่เสี่ยงภัยจังหวัดชายแดนภาคใต้รวมถึงเจ้าหน้าที่ที่ถึงแม้ว่าจะทำงานอยู่นอกพื้นที่แต่ว่ายังต้องเข้าไปปฏิบัติงานในพื้นที่เสี่ยงภัยเป็นครั้งคราวตามข้อเสนอของกระทรวงคมนาคมนั่นเองจ้าส่วนการปรับเงินโครงสร้างของสวัสดิการในหนนี้เนี่ยนะก็มีเป้าหมายเพื่อจูงใจและก็ช่วยแบ่งเบาภาระให้กับเจ้าหน้าที่ที่ต้องทำงานในพื้นที่เสี่ยงที่ยังคงมีเหตุการณ์ความไม่สงบอยู่บ่อยหนอีกทั้งยังต้องเผชิญกับค่าครองชีพที่ตอนนี้นะมันสูงขึ้นในปัจจุบันส่วนรายละเอียดของการปรับเบี้ยสวัสดิการในหนนี้มีอะไรบ้างฟังให้ดีนะจ๊ะอย่างแรกค่ะเขาจะปรับเพิ่มเงินสวัสดิการสำหรับเจ้าหน้าที่ที่ทำงานประจำในพื้นที่เสี่ยงภัยจากเดิมเขาจ่ายเดือนละ สองพันห้าร้อย บาทก็จะปรับขึ้นเป็น สามพันห้าร้อย บาทต่อคนนั่นเองนอกเหนือจากนี้ค่ะจะจ่ายเบี้ยเสี่ยงภัยเพิ่มเติมสำหรับเจ้าหน้าที่เทไม่ได้ทำงานประจำในพื้นที่แต่ว่าต้องเข้าปฏิบัติงานทั้งแบบประจำแล้วก็แบบครั้งคราวอันนี้เขาจ่ายให้วันละ สองร้อยสามสิบสามจุดสามสาม บาทนะจ๊ะต่อคนส่วนนอกเหนือจากนี้การปรับสวัสดิการทุนนี้เนี่ยก็จะทำให้ทางการรถไฟมีภาระค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นประมาณ สิบหกจุดสองเก้า ล้านบาทต่อปีซึ่งก็จะใช้เงินจากรายได้ของการรถไฟเองและก็จะเริ่มมีผลตั้งแต่วันที่ครม.เขามีมติให้ความเห็นชอบเรื่องนี้เนี่ยนะก็ได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการทางการรถไฟคณะกรรมการแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรียบร้อยแล้วจ้าน้องสาวหนุ่ยขอแสดงความยินดีด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย